สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่ต้นคลิปนะคะ วันนี้จ๋าก็จะพาทุกคนมาทำ พริกแกงใต้นะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ เมื่อกี้ต้นคลิปนะคะจ๋าก็เปิดให้ดูว่าจ๋ามีวิธีเก็บพริกยังไงนะคะ พริกนะคะที่เราซื้อมาเขาจะตากมาแห้งแล้วเนาะ ให้เราเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็ตากแดดอีกสักรอบนึงนะคะ ให้เขาแห้งเขากรอบนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะทุกคน จะทำให้พริกเขากรอบนานนะ เวลาเราเอามาใช้งานมันจะได้ใช้ง่ายนะทุกคน จ๋าก็เอาพริกเนี่ยค่ะมาปั่นให้ละเอียดเนาะ เพราะว่าเวลาตำอะค่ะ เราจะได้ตำง่าย ไม่ต้องตำนานนะ เพราะตำนานมันก็เมื่อยมือนะทุกคน อ่ะ ต่อไปก็มาสู่วิธีการตำนะ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นในคลิปแล้วนะ จ๋ามีคำอธิบายให้แล้ว เราก็เอาหอม เอากระเทียม พริกไทย ขมิ้น และก็เกลือนะทุกคน มาตำให้ละเอียดก่อนนะ ต้องตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ก่อนจะใส่พริกที่เราปั่นเอาไว้นะ พริกแกงใต้อะทำไม่ยากนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบว่า พริกมันส่วนใหญ่มันรสชาติหลักอะค่ะมันจะอยู่ที่พริกนะเราต้องใช้พริกที่เป็น พริกทางภาคใต้อะค่ะเขาจะเรียกว่าอะไรนะพริกขี้นกนะทุกคน เป็นถ้าภาษาใต้เขาจะเรียกรีปีขี้นกนะ มันจะเป็นพริกที่ว่าเขาจะผ่ามาทำเครื่องแกงใต้แล้วจะทำแล้วอร่อยนะทุกคนถ้า หาแถวกรุงเทพไม่เจอก็ดูในแอปส้มได้นะทุกคนเพราะว่าในแอปส้มก็เห็นมีขายอยู่นะ อ่ะตอนนี้เราก็ตำละเอียดแล้วนะทุกคน เมื่อเราตำละเอียดแล้วนะตำพวกหอมกระเทียมละเอียดแล้วนะเราก็เอาพริกที่เราปั่นไว้อะ มาโขลกรวมกัน นะเอามาโขลกรวมกันกับ พวกกระเทียมพวกพริกไทยหอมแดงที่เราโขลกเอาไว้แต่แรกนะจากนั้นก็ตำต่อเลยค่ะทุกคนตำให้เขาเข้ากันแล้วก็ตำให้ละเอียดที่สุดนะคะ เนี่ยสาเหตุที่ว่าจะต้องเอาพริกไปปั่นก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ปั่นนะโอ้โห ตำกันนะนะคะตำกันจนหัวไหล่หลุดอ่ะถึงจะละเอียดนะเพราะฉะนั้นเราต้องทุ่นแรงนะคะ เอาพริกเขาไปปั่นก่อน แล้วเครื่องแกงของเราก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะ อ่ะนี่ขนาดจ๋าปั่นพริกนะทุกคนยังเมื่อยมือเลยนะเพราะว่าสากหนักมากนะทุกคนเพราะว่าใช้ครกใบใหญ่ ตำไปสลับมือไปนะทุกคนเพราะว่าเมื่อยมาก เครื่องแกงปริมาณของเครื่องแกง ไม่ใช่ปริมาณของส่วนผสมนะทุกคน ขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะเครื่องแกงครกเนี้ยมันจะทำได้ประมาณ2แกงนะทุกคนสัดส่วนที่จะให้ เราก็โขลกไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องแกงนี้นะที่เราโขลกเองนะทุกคนเก็บได้นาน เก็บได้หลายเดือนเลยแหละใช้คำว่าหลายเดือนแต่ต้องเก็บในช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าเราทำเองเนาะวัตถุดิบเราก็เลือกเอง อ่ะตอนนี้ก็ละเอียดแล้วนะคะ สูตรนี้จ๋าจะใส่กะปิลงไปตำกับเครื่องแกงเลยนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้เข้ากันเนาะถ้าไม่ใส่ก็ไปใส่ทีหลังก็ได้ถ้าเราไม่ใส่ตอนตำเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะได้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้จ๋าหน่อยนะ